เรื่องนี้คุณแม่ต้องบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้า
อา
แล้วก็หลายคนช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โอ้เรื่องฮอกไอ้นักกีฬาฮอกกี้ใช่ไหม?
น่าสงสารมากคุณแม่
โอ้โฮ แบบ
อายุเพิ่ง ยี่สิบเก้า เอง
คือรองเท้าเขามันคมมากเลยนะ
นะคะ ถ้าใครเห็นเคยเห็นการแข่งขันประเภทนี้
นะ รองเท้าสเกตเนี่ยเออ
คือเรื่องนี้ค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานเกิดอุบัติเหตุนะคะ เป็นเรื่องเศร้าสลดในลีกฮอกกี้น้ำแข็งของอังกฤษ
อืม
เมื่ออดัมจอห์นสันค่ะ นักกีฬาคนนี้นะคะ ถูกรองเท้าฮอกกี้น้ำแข็งของทีมคู่แข่งเฉือนเข้าที่บริเวณลำคอ
อืม
เป็นเหตุให้เขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ อดัมจอห์นสันเนี่ยเขาเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเกมรุกของ Nottingham Panthers ในการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็ง Elite Ice Hockey League ค่ะ ที่อังกฤษนะคะ แล้วก็เสียชีวิตในเกมที่พบกับ เอ่อ การเซฟฟิลด์ สตีลเลอร์ โดยเกมนี้ผู้เล่นนะคะ ในวัยยี่สิบเก้า
อืม
ปี เขาสามารถทำประตูให้กับทีมได้ค่ะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ในนาทีที่ สามสิบห้า นะคะเมื่อผู้เล่นฝั่งเซฟฟิลด์
อืม
สตีลเลอร์ ปะทะกับคู่แข่งทีม Nottingham
อืม
Panthers จนเสียหลักค่ะ เสียหลักแล้วก็ไปกระแทกกับอดัมจอห์นสันนะคะ
อืม
โดยจังหวะนั้นเนี่ยตัวของอดัมเนี่ยเขาถูกรองเท้าฮอกกี้ยกขึ้นมาปาดเข้าที่บริเวณลำคอจนเลือดไหลออกมาเยอะมากเลยค่ะ ก่อนที่เจ้า เอ่อ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะคะ จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่จากการที่เขาเสียเลือดมากจนเกินไป ทำให้จอห์นสันเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
อ๋อเห็นไหมอุบัติเหตุ
และภาพก็คือแฟนทีมเขาก็ไปแสดงความอาลัยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือกระแทกแล้วก็จะล้มลงไป เท้าก็ยกขึ้นมา อันนี้ก็ก้มลงไปพอดีเจอนี่เป็นจังหวะพอดีเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นจังหวะพอดีจริงๆนะคะ ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
สลดมาก อืม